สำหรับใครที่ใช้ Windows 11 นะครับ แล้วรู้สึกว่าคอมพิวเตอร์ของเราช้าอาจจะเกิดมาจากฮาร์ดแวร์ของเราไม่ได้ดีมากจนเกินพอนะครับ เราสามารถปรับที่ในส่วนของซอฟต์แวร์ Windows 11 ได้นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้ทำการคลิกขวาในส่วนของตัว Windows แล้วก็เลือก System นะครับ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ เราจะเจอคำว่า System Protection Advanced System Setting นะครับ จากนั้นให้เราไปที่เมนูที่เป็น Advanced นะครับ และแท็บแรกที่เป็น Performance นะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 Option นะครับโดย Default มันจะทำการเลือกด้านบนก็คือ Best for my computer นะครับ มันจะทำการเลือกให้แล้วก็เว้นวรรคไว้ 2 อันนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยคุณต้องการ performance ชั้นสูงนะครับ CPU ไม่ว่าจะเป็น Core Ultra หรือตัว AMD นะครับ ก็เลือกอันนี้ได้เลย สมมุติกรณี CPU เราสูงนะครับ CPU เราดีแล้วก็ RAM เราดีนะครับแต่ถ้าเป็น Adjust Best Performance เห็นไหมมันหายออกหมดเลย เราสามารถทำการปิดได้หรือว่าจะ Custom ก็ได้ ทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบ Option แบบไหน ถ้ากรณีเลือกเป็น Best Performance นะครับ เราไม่ติ๊กเลย พวกนี้มันจะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต่างๆ เราสามารถดูแต่ละหัวข้อได้นะครับ ถ้าเราเลือกที่เป็น option 3 เราก็กดติ๊กโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการปิดฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ อย่างน้อยก็ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราได้ไวขึ้นนะครับสำหรับตัว Windows 11 ครับผม